บอกเปิดเปิดก่อน
ต้องเหยียบ เมื่อกี้เห็นลูกจิ๊กจิ๊กนี่ไง
หายยังหันยังหมดทันท่านกลับมาเลยมันเสิร์ฟไปแล้วเลย
พี่ขอโทษ
เฮ้ยน้องตะกร้อหน่อย
ป้ากูบอกแล้วนะกูต้องเตะแล้วได้เลย
ศูนย์ศูนย์
เฮ้ย จั่วเปิดอะไปดิเดี๋ยวกันนะ
เดี๋ยวปัด
ปาดมาเลยปาดมาเลย จังเลยเอ้า เอา
มันมาทางเดียวนี่แน่ มันไม่รับทางอื่นหรอก ไปจนไปมันพอมาเอาถือไว้ถือไว้ หนึ่งศูนย์
ไปหลังพี่ เดี๋ยวเฮ้ยมาเดี๋ยว โทษพี่
ออก
โอ้แป๊กนะพี่
หนึ่งหนึ่ง
ออกมาเดี๋ยว เอ้า
สองหนึ่งต่อไป
ไปไปทางนู้นหน่อยดิโอ้ รอรับเลยรอรับเลย
อะไร
สองหนึ่ง
เตะ
สองสอง
ไอ้เหี้ยเจ็บสอนจริงนะเนี่ย
เดี๋ยวแม่งหลอกตาใช่ป่ะ
ยืดยืด
เดี๋ยว ของกลางพี่ เอ้าเฮ้ย
สามสอง
ไงพี่
มาหายเวฟนี่แน่
กูไม่ไปไหนเลยไอ้เหี้ย
ถือไว้ถือไว้ถือไว้เลย เดาะเข้า
เอ๊ะเอ๊ะ เตะเลย
สี่สอง
ขึ้นแล้ว
เดาะเข้า สองลูกจับ
โดนขึ้นเลย หอบมาเลยเวฟหอบมาเลยหอบเหรอ หอบเลย เดี๋ยว
เดี๋ยว
เวฟเวฟเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิ
สามห้า
โดนโดนโดนไม่เป็นไรพี่รู้เข้าใจว่าจะฝัง
หกสาม
ไปหัวได้เลยพี่ มีตัด ตัวที่ไป เอาว่ะ
เฮ้ยลงอ่ะ
เจ็ดสาม เฮ้ยมึงห้ามเสียงกูยืนดูอยู่
ลูกมันโด่งแล้วเกียร์
แค่เบี้ยงขาซื้อแม่ง
เอาลงที่นิ้วโอ้ย เอาเอา มาดิ
สั่นแบก
โอ้
แปดสาม
โอ้ไม่ต้องทำแล้วเนี่ย
ไอ้ไอ้พี่ตัว
อะไรนะ
แปดสาม
เหมือนไม่ได้ออกแรงเลยวะ
เฮ้ย
โอ้ นิ้ว ล้น โอ้
สี่แปด
อย่าให้ล้นผมตีหน้าลูกไม่ถือ ผมห้ามมาได้ โอ้
เก้าสี่พอแล้ว
มันสมประกอบ
เฮ้ยมึงชนะไอ้นัทมาแล้วมึงก็มาพูดว่าส่วนประกอบยังไง
ชนะกูหลอกตัวเตะกูดูด้วยนะ พร้อมอ่ะ
ไอ้เหี้ยดันไปหลังนั่นน่ะ
ห้าเก้า
เฮ้ย ตื่นว่า
มาแล้ว
หกเก้า
โดนบา
มันบ่ทันหรอกทีเดียวเมื่อกี้ไง
ทันบ่ หมดทัน
ขามันยังมาก้าวเลย
มันอยู่ข้างหลังกันหมดเลย
ตั้งแล้วพี่
โอ้ยเหี้ย
เจ็ดเก้า
เฮ้ย เอาวะ ก็ปวด
เฮ้ย
ศูนย์เจ็ด
โดนลูกเบาๆไม่รับไม่ได้นะพวกเนี้ย
โอ้ดีไหม อะไรพี่
ล้นพี่
ไกลเลยพุทธ
หนึ่งเจ็ด
บอกแล้ว เลยไปเต้มันติดก่อนมันแป๊กแป๊กแป๊ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว สี่สี่เลย ออก
เฮ้ย
ออก
เฮ้ยพี่บ่าว
ออกออก
ออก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 
ดัน
แปดสองยังพันดูแล้วก็เลย
ลงตรงไหนตรงไหน
เฮ้ยก็เก็บอยู่ออกมาก่อน
ไหลจัด โดนหา
เฮ้ย
โอ้โห
เก้าสอง
แม่นี่บอกบอกแกจำเองตั้งไปตั้งมัน เอาชุดมันแปะ
ตีกันมาฝั่งนี้มึงเสือกไปฝั่งนู้นเลย
สามเก้า
ตาต้นยางนะ
เป็นไงหยอดแล้ว
เครดิตให้นะ
ตาต้นยางนะเป็นไง
ฟาวฟาวฟาว
ผมพยายามนั่งละผมพยายามนั่งละ
สี่เก้า
ได้ยินเสียงเลยเมื่อกี้เนี่ยไม่ทัน
ผมพยายามนั่งละมันมาอยู่จริงนี้
ศูนย์สี่
ตั้งใจตีนี่เดี๋ยว
ทำไมมันเป็นอย่างที่คิดบ้าง
ที่ลงเนี่ยไม่เล่นแต่นะ ไหวไปเดี๋ยวนี้
เฮ้ยพี่เดียวพี่เดียวตีให้ลูกเดียวเอง
ตามนัดเร็ว
อะไรวะมันบานออกแรงเลย
เดี๋ยวตีมึงอ่ะทีนี้อ่ะ